สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่นาค่ะ มานาอีกแล้วนะคะ ก็ การมาที่นาเนี่ยก็ถือเป็นกิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งของหน่อยเลยทีเดียวละค่ะ ก็คือหลังจากตอนเช้าเนี่ยเราทำ กิจวัตรประจำวันเนาะนะคะ อัปเดตอะไรในโลกโซเชียลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปลีกเวลามาที่ที่นาแห่งนี้อะค่ะ ก็ก็มีความสุขอะค่ะ ความสุขในในในแบบของเราในแบบที่เราเลือกอะค่ะจริงแล้วเนี่ยมันลำบากไหมมันก็ มันอยู่ที่มุมมองนะนะคะ ในเองเนี่ยเกษียณ ตัวเองนะคะจากงานประจำนะคะมาเป็นชาวนาได้ก็ได้ประมาณสัก ห้าหก เดือนแล้วนะคะตอนที่ออกมานี่คือพร้อมไหม ถ้าจะว่าพร้อมอ่ะจะให้มันพร้อมมันต้องพร้อมตรงไหนอะคะในเรื่องของเงินทุนความรู้ร่างกายครอบครัว บอกเลยค่ะไม่พร้อมเลย <laughs> ตัดสินใจอย่างเดียวค่ะก็คือตอนที่ตัดสินใจก็ เหมือนกับเราทำเพื่อเพื่อคนอื่นด้วยอะค่ะก็คืออยากให้เด็กๆอะค่ะมาใช้ชีวิตมา รู้จักนะคะ ชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งชีวิตของการใช้ชีวิต นอกจากเป็นชีวิตในเมืองอะค่ะที่เขาต้อง คือที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะตอนอยู่ที่นู่นอะนะแต่พอมาอยู่ที่นี่อย่างน้อยคือตอนเช้าเขาได้ปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะคะ ได้รับผิดชอบนะคะตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเราได้ให้ บทเรียนสำคัญชีวิตของเขาไปนะคะ พูดในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ อย่างที่บอกอะนะคะ จะให้พร้อมมันไม่พร้อมหรอกมันอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรแล้วเราคิดว่ามันใช่สำหรับเรานะคะลงมือทำเลยนะคะก็คือคือไม่ต้องรอค่ะคือมันมันมีอยู่แล้วค่ะในเรื่องของอความ ไม่สำเร็จความผิดพลาดนะคะแต่เราเราบอกตัวเองว่าถ้าเราเจอแล้วเนี่ยเราจะยอมรับกับมันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะดีกว่า กว่าว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วเราไม่ได้ทำเราก็กลัวกลัวอยู่นั่นแหละแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราคิดมันก็แค่เป็นภาพในอากาศที่มันไม่มีความจริงเลยค่ะ ถ้าเราจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามัวแต่กลัวนะคะ คือ แม้แต่บทเรียนคุณก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อให้มันจะผิดพลาดสักร้อยครั้งนะคะแต่สำเร็จอยู่ครั้งหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้ลิ้มรสกับคำที่ว่าเราสำเร็จถูกไหมคะ นะคะอันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะคะในในชีวิตนะคะที่เราตัดสินใจที่ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดดีแล้วแหละนะคะที่เราวางเป้าหมายแล้วแหละนะคะอย่างน้อยสิ่งที่เราทำอะค่ะคือในระหว่างทางอะเรามีความสุขกับเขานะคะ คือไม่ต้องรอผลลัพธ์อะเหมือนกับ เหมือนอะไรเดียวเหมือนเราปลูกต้นไม้ถูกไหมคะถ้าคุณชอบต้นไม้ถ้าคุณบอกว่าคุณรักต้นไม้เนี่ย คุณจะปลูกต้นไม้แต่คุณจะไม่ได้รอให้ต้นไม้ออกดอกออกผลแล้วคุณแล้วคุณถึงจะมีความสุขถูกไหมคะคุณจะมีความสุขตั้งแต่คุณได้ขุดดินลงมือปลูกเขานะคะแล้วก็ บำรุงเขานะคะบางทีอาจจะเจอวัชพืชนะคะ หรือโรคอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็มีความสุขที่ได้ทำอะค่ะนั่นคือเส้นทางที่เราจะเดินไปหาเป้าหมายนะคะถ้าเส้นทางของเราเนี่ยไม่ได้ปูด้วยความสุข คุณก็จะบอกตัวเองว่าคุณไม่พร้อมนะคะคุณทำไม่ได้อยู่อย่างนั้นแหละค่ะในเมื่อใจเราไม่ได้เราก็ไม่ได้ทำอะไรสักทีนะคะการงานก็เหมือนกันค่ะ ในยุคนี้นะคะก็เป็นยุคที่ อะไรมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะถ้า เราไม่เปลี่ยนนะคะเราก็คือจะตามไม่ทันแล้วเราก็จะตกยุคนะคะ ก็อยู่ยากอะค่ะคือเราต้องเปลี่ยนแล้วเราก็อยู่ให้ได้ ในสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้นะคะเราจะอยู่ได้ได้อย่างไรนะคะอย่างแรกเลยนะคะเราต้องทำตัวของเราให้เป็นผู้ผลิตบ้างนะคะอย่าเป็นผู้ผลิตบริโภคอย่างเดียวนะคะถ้าเราไป อิงปัจจัยไหนปัจจัยหนึ่งอย่างเดียวแล้วเนี่ยถ้าปัจจัยนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องกระทบไปด้วยนะคะอย่างเช่นสถานการณ์ในตอนนี้ถูกไหมคะบางคนนะคะหรือบางที่บางสถานที่ อาจจะต้องโดนกักบริเวณนะคะไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ไปซื้อกับข้าวหรือไม่ได้อะไรคือกักตุน อาหารแห้งไว้นะคะฉะนั้นเนี่ย เสร็จเลยถ้าเราไม่ได้ผลิตอาหารเองไม่ได้มีอะไรเองนะคะเราก็ต้องออกไปซื้ออยู่ดีถูกไหมคะพอออกไปซื้อแต่ว่าเราออกไปทำงานไม่ได้เนี่ย มันก็มีผลกระทบต่อเรามากมายนะคะยิ่งถ้าใครมีหนี้มีสินนะคะมีภาระที่ต้องจับจ่ายใช้สอยในแต่ละเดือนนี่เยอะมากเนี่ยคือกระทบมากนะคะอันนี้กำลังยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเราอิงปัจจัยไหนมากเกินไปนะคะถ้าปัจจัยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการกระทบเราก็กระทบด้วยฉะนั้นนะคะเราควรจะ ทำตัวเป็นผู้ผลิตบ้างนะคะอย่างเช่นปลูกผักกินเองนะคะ มีการเอาไปขายบ้างเพื่อที่จะได้รับ เงินมานะคะหรือทำกับข้าวกินเองนะคะไม่ต้องจะกินข้าวทีต้องออกไปนอกบ้านแต่ถ้าเนี่ยค่ะถ้าสถานการณ์แบบนี้แม่ค้าขายไม่ได้ตลาดไม่เปิดเราก็อดนะคะคือเราจะอยู่ได้ยังไงในสถานะสถานการณ์แบบนี้นะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อ นะคะ สำหรับในโลกปัจจุบันนี้นะคะ การงานที่ถือได้ว่ามาแรงนะคะแล้วก็เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากนะคะก็คือก็คือการทำงานออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อผ้าซื้อสิ่งของเครื่องใช้อะไรก็แล้วแต่นะคะลองดูนะคะเพื่อนๆถ้าคิดว่าเราทำงานประจำแล้วมัน มันยังไม่ได้ตอบโจทย์เราเท่าที่ควรหรือเราคิดว่าเราสามารถ คือเรามีศักยภาพที่สามารถจะทำอะไรได้มันมากกว่านี้นะคะสามารถหาค่าตอบแทนที่เยอะกว่านี้ลองดูนะคะงานออนไลน์เป็นหนึ่งงานนะคะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะอย่างหน่อยเองนะคะแม้แต่จะแม้แต่เกษียณอายุงานจากบริษัทมานะคะมาทำไร่ทำนานะคะตอนนี้ก็ยังทำงานออนไลน์ค่ะนะคะคือมันมันเหมือนทำควบคู่กันไปอะค่ะคือมันไม่ไม่ได้มีว่าเราจะต้องแต่งตัวไปทำงานเช้าๆนู่นนี่นั่นเราอยู่ที่ไหนในโลกนี้เราก็ทำได้นะเราอยู่ที่ไหนเราจะเปิดร้านหรือไม่เงินก็เข้าเราตลอดเวลา คุณจะไม่ลองหน่อยเหรอคะ นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะ เราส่งความดีส่งความสุขให้กับทุกคนนะคะ ดีกว่าเราจะไปพรรณนาพร่ำบ่นในสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะ ปรับตัวปรับใจแล้วก็พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆด้วยกำลังใจที่แข็งแกร่งสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ